ว้าย เจ้านายหิวล่ะค่ะ คุณมี่ร้องตั้งแต่เช้าแล้ว อาหารหมด มา มา ได้มาให้เพิ่นล่ะค่ะ เดี๋ยวไปช้อปปิ้งมา ไป ไป มา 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 ได้แล้วค่ะ มาแล้ว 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 โอ้ย หมดเกลี้ยงเลยค่ะ หมดเกลี้ยงเลย ไว้ คนก็บ่ทันได้กินข้าวเช้า หิวคือกัน แมวก็พอแมว มา มา มี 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 อ่ะ มา มา มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า อาหารมาแล้วจ้า มา โอ้ย เชิญกินค่ะ นิมนต์ นิมนต์ค่ะหน่อย นิมนต์สันข้าวค่ะ เป็นทาสเพิ่นค่ะ เป็นคนรับใช้ โอ้ย เป็นคนรับใช้เพิ่นตั๊ว หาก็หาให้กินค่ะ ต้องอุ้มมากินได้ เพิ่นจั่งสิกิน หม่องเพิ่นถ่ายเพิ่นเยี่ยว เฮ็ดไว้ให้เพิ่นค่ะ เพิ่นทำภารกิจของเพิ่นแล้ว เฮาก็ต้องเก็บไปทิ้งเด้อค่ะ เห็นบ่ ชีวิตทาสแมว <laughs> พี่น้องเป็นคือแม่ก้อยบ่น้อ คือสิมีหลายบ้านอยู่ดอกเนาะ ทาสแมว คนรักสัตว์ คนรักสัตว์เลี้ยงมันมา เลี้ยงมาแล้วก็ฮักมันตั๊วค่ะเนาะ ที่จริงมีมี่นี่เพิ่นบ่ได้ตั้งใจเอามาเลี้ยงดอก แมวจร ส่วนมากก็จะเป็นแมวจรเนาะ สังเกตเบิ่ง คนไทยใจบุญ เห็นแล้วขี้สงสาร ตั้งแต่น้อยๆ พุ้นเด้อค่ะนี่ ดิ้นเด้วๆๆๆ ไอ้โดนรถชนมั้ง ประมาณบ่ถึงเดือน ตอนนั้นน้อยแฮง เอามาปัว เอามาเพียนเอาค่ะ เนี่ย เดี๋ยวอยู่นำกัน จั่งว่าถิ่มกันบ่ได้ ดูแลเพิ่นค่ะ คุณมี่ เดี๋ยวสิได้พ้อเพิ่นดูอยู่ดอกค่ะ สิพาเพิ่นมาทักทายกับเพื่อนๆ ดูอยู่ ฝากเมตตาเพิ่นแหน่เด้อจ้า แมวจร เป็นตาสิโตนซาดเด้อ ฝากทั้งแมว ฝากทั้งแม่ก้อยนี่ล่ะ รักน้อยๆ แต่ขอให้รักนานๆ กดไลค์ กดคอมเมนต์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ